อันนี้บันทึกได้หมดเลย บันทึกได้หมดเลยใช่ไหม
เอานั่นจะดีกว่า
เดี๋ยวต้อง
ได้
ยืมท่านวราตอนไปวิ่งละ ผมชอบวิ่งไง จะได้โกโปรไปด้วย
เดี๋ยวมาแล้วอาจารย์สุวิทย์ไปแล้วเดี๋ยวก็ตามไปสรุป
อาจารย์สุวิทย์ละ
ว่า แค่ตัดก่อน ครับ <coughs> ปวันรัตน์ ได้ยินป่ะเนี่ยปวันรัตน์เนี่ย
ได้ยินค่ะ
หรือว่าหน้ามืดแล้วตอนนี้
นะ หน้ามืดไปหมดแล้วตอนนี้
นะ
เออ
ดีกว่าตอนที่เสนอมาเพื่อวิพากษ์ แต่ ยัง ต้องได้รับการปรับปรุงยังไม่ถึงขั้นที่จะต้อง ไม่ทำอะไรเลยนะ
ค่ะ
คือ เราครั้งที่แล้วเนี่ยได้วิพากษ์ไปเนี่ยเราได้ไปแก้ไขปรับปรุงดีพอไหม
ก็ด้วยระยะก็ทำเต็มที่ค่ะด้วยระยะเวลาจำกัดก็รีบนิดนึงค่ะ
เต็มที่ใช่เหรอ
เลย
มันตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วนะว่าเรามีปัญหา
ไม่ค่อย
ครั้งที่แล้วก็ได้พูด แต่ว่ามันยังเหมือนเดิมมากลับมา
แต่ว่าไปจำกัดความในนิยามศัพท์เฉพาะอะค่ะอาจารย์ในเรื่องของสถาน ศึกษาขั้นพื้นฐาน
ตัวบ่งชี้คุณสมบัติ ของครูดนตรี อันนี้วรรคทำไมเนี่ย ชื่อเรื่อง ในระดับมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงาน ระดับมัธยมนี่มันสังกัดสำนักงานเนี่ยสพท
สพทค่ะ
ระดับนี่นะ ไม่ใช่โรงเรียนสังกัด
ในระดับมัธยมศึกษา
ในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาหรือในระดับมัธยมศึกษา อันไหนสังกัดสพท ระดับสังกัดหรือว่าสถานศึกษาสังกัด
สถานศึกษาสังกัด
แล้วก็ถูกเรา ก็เห็นข้างในเขียนว่ามัธยมศึกษาโรงเรียน
ในระดับมัธยมศึกษา
ดูชื่อภาษาอังกฤษสิ ภาษาอังกฤษผิดหมดเลยนะนี่เนี่ยถ้าไปแบบนี้กรรมการเสียหายมากเลยนะ ภาษาอังกฤษอ่ะดูสิ
ตอนสอบสามบททำ
นี่ก็ครั้งที่แล้วก็บอกมาทีแล้วนะ
ตอนสอบสามบทก็อ่านมาแบบนี้นะ
ไม่อาจจะยังไม่ทั่วถึง
ใช่เหรอ ใครสอบก่อน ก็หนูดูสิ ภาษาไทยอ่ะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและตัวภาษาอังกฤษตัวไหนอะ คำถามง่ายๆแค่นี้ ตัวไหนที่ว่าสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาษาอังกฤษ มีไหมล่ะ
ไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วมันถูกป่ะเราเรียนปริญญาเอกนะมันต้องรู้เลยนะแบบนี้ถ้าทำมาผิด เรียงไวยากรณ์ผิดก็ไม่ว่าเราก็ไม่ได้เรียนเอกภาษาอังกฤษ แต่นี่มันขาด ถ้อยคำที่สำคัญไปเลยนะสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่ไปดูภาษาอังกฤษไม่มี เห็นไหมล่ะนี่มันสมควรไหมแบบนี้หรือว่าพอทำท่าจะจบปริญญาเอกเริ่มจะไม่รู้เรื่องแล้ว เห็นไหมนะ ไม่ได้เลยนะเนี่ย In secondary school ก็คือโรงเรียนระดับมัธยม นี่ทำไมเราเป็นสกูได้ตรงนี้ แต่ว่าชื่อเรื่องมันเป็นระดับ เห็นไหมล่ะทำไมไม่เป็นสถานศึกษา สถานศึกษาระดับมัธยมก็คือสถานศึกษามันสังกัดใช่ไหม มันไม่ใช่ระดับสังกัดไม่ใช่หรือ ตัวสถานศึกษามันสังกัด แต่ข้างในหนูมีสกูมีสถานศึกษาหมดเลยนะแต่ชื่อเรื่องไม่มี เห็นหรือเปล่า อันนี้เรื่องหนึ่งนะ มันไม่ค่อยกระชับ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษไปทำไมเลยนะอันนี้อาจารย์จะไม่บอกแล้วล่ะเพราะจะเป็นด็อกเตอร์ไปแปลเองก็แล้วกันเนี่ย ทำไมถูกนะ ภาษาอังกฤษผิดแน่ๆเลย
แล้วภาษาไทยต้อง
The indicator of <coughs> qualifications ไอ้ตัวนี้ก็เรียงผิดด้วย
แก้
คำถูกแต่ว่าเรียงแบบอังกฤษไทย คล้ายๆอย่างนั้นแล้วก็มีข้อความผิดด้วย teacher นี่ก็ครูคนเดียวสงสัยนี่ไม่มี the best อะไรทั้งสิ้นใช่ไหมโรงเรียนก็โรงเรียนเดียวหมดเลย นะเอกพจน์พหูพจน์นะ indicator ก็ ตัวเดียวหมดไหนดูท่าทางเนี่ย หนูเข้าใจไหม
เข้าใจ
มีปัญหาหมดเลยตรงนี้ ไปจัดการไปภาษาอังกฤษ นะ แล้วก็ format ด้านหน้านี้คือที่พูดตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าเราในขั้นสุดท้ายแล้วปรับเราขั้นสุดท้ายแล้ว ถ้าปล่อยไปหนูก็เป็นแบบนี้ก็เสียหายนี่ มันไม่มีโอกาสได้พูดแล้วนะ อาจารย์จึงพูดไงเล่า โอเคเนาะ กิจกรรมประกาศ ไอ้ชื่อนี่นะ ตำแหน่งทางวิชาการนะ ภาษาเขียนราชการนะเขานิยมไม่ได้เขียนอักษรย่อนะเช่นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ของเรานี่เราให้เขียนทำคำเต็มทั้งหมดจะไม่เขียนพศรส ของเรานะ
ค่ะ
ให้เขียนคำเต็มทั้งหมดเลยของเราเนี่ย ยกเว้นดรด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อย่าไปเขียนคำไทยก็ไปเขียนไม่เขียนย่อ ใช่ไหม
ค่ะ
และให้คำปรึกษาอย่างดียิ่งจากคณะกรรมการสอบดุษฎีวิทยานิพนธ์ ตกลงเราทำวิทยานิพนธ์หรือทำดุษฎีนิพนธ์
ดุษฎีนิพนธ์
อันนี้หนูเขียนว่าทำการสอบดุษฎีวิทยานิพนธ์ อันไหนถูก
ไม่มีอันถูกอันนี้ผิด
ฮะ
ดุษฎีนิพนธ์อันนี้ผิด
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ผิดเยอะมากเราเนี่ย เรื่องการพิมพ์ นะวรรคตอนเนี่ยมันไม่ได้เลยนะเรื่องการพิมพ์วรรคตอนโน่นนี่นั่นนี่มันเป็นงานระดับปริญญาเอกนะ ไอเนี้ยอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะ เคร่งครัดเรื่องนี้กับนักศึกษา
ค่ะ
มันเละอ่ะการเรื่องการพิมพ์อะไรต่างๆพวกนี้วรรคตอนอะไรต่างๆนี่นะการสะกดคำผิดคำถูกนี่ อันเนี้ยไปดูไปอ่านใหม่เราอะนะไปอ่านสะกดให้เรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนกันหน้าบทคัดย่อภาษาไทยนี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่ปรึกษาเขียนคำเต็ม
ค่ะ
คำเต็มเหมือนกัน การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบความสอดคล้องของโมเดลความสัมพันธ์โครงสร้างตัวบ่งชี้คุณสมบัติของครูอินทรีย์ที่แท้จริงที่พัฒนาขึ้นทำไมต้องมีที่แท้จริงด้วย
อ๋อมันเก่าแล้ว
อันไหนไม่แท้จริงอันไหนแท้จริง
ไม่แท้จริงอะ
ฮะ
ไม่ ไม่ต้องมีแท้จริง
เอายังไงกันแน่เนี่ยทักหน่อยก็เปลี่ยนแล้วนี่
ก็มันจริงผิด
มันยังไงกันแน่เรา
ที่พัฒนาเลย
ทีนี้มาดูผลการวิจัยอันนี้สำคัญ เราแน่ใจไหนไหนเปิดไปดูคำถามการวิจัยสิ หน้า 5คำถามการวิจัยกี่ข้อเนี่ยกี่ข้อ
สามข้อ
แค่นั้นเหรอ
ค่ะ
แล้วข้างบนสองบรรทัดแรกเขียนว่าทำไม โมเดลความสัมพันธ์โครงสร้างตัวบ่งชี้คุณสมบัติของครูอินทรีย์ที่แท้จริงมีที่แท้จริงไปทั่วเลยนะ ผู้วิจัยพัฒนา ที่ผู้วิจัยพัฒนาขึ้นจากทฤษฎีและงานวิจัยมีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์หรือไม่มีคำว่าหรือไม่ด้วยอันนี้เป็นคำถามการวิจัยหรือยังไงเป็นไหม
ไม่เป็นอ่ะก็เกริ่นเฉย
ฮะ เริน ใช่เหรอ โดยมีคำถามฮัลโหล โดยมีคำถามโดยมีคำถามการวิจัยย่อย แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวหลักสิ
ๆจริงๆถามอย่างเดียวก็
ฮะ
จริงๆถามอย่างเดียวก็ได้เนาะ <laughs> ก็ พอสอดคล้อง
ยังไงเราเนี่ย มีคำถามอย่างเดียวก็ได้นะ กรรมการฟังนะ
แต่ว่าต้องเพิ่มเดี๋ยวไปเพิ่มแบบที่อาจารย์ทำได้
<coughs> ใจบอกสองบรรทัดแรก โดยมีคำถามการวิจัยย่อยดังต่อไปนี้แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นหลัก ถ้ามีย่อยต้องมีหลัก ใช่หรือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เอาดีๆนะ
ดี
ตอบผิดมีปัญหานั่นเนี่ย แล้วตกลงว่า ถ้าดูจากคำถามการวิจัยเนี่ยมันมีกี่ข้อกี่ประเด็นที่เราต้องตอบ
สาม
นะ มีกี่ข้อกี่พอยกี่ประเด็นที่เราต้องตอบ อันนี้สอบนะ
ก็ต้องมีว่า มีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์หรือไม่
นั่นถามมีกี่ข้อมีกี่ประเด็นที่เราต้องตอบ
สี่
4คำถามการวิจัยตั้งไว้เพื่ออะไร ตั้งไว้เพื่ออะไร
เพื่อให้รู้ว่า
โกโก้
แนวทางดำเนินการวิจัยอะ ไปในทางไหน
ใช่เหรอ
นะ
คำถามการวิจัยทำให้มันชัดเจนใช่ไหมล่ะจากวัตถุประสงค์ใช่ไหมงานวิจัยบางเรื่องอาจจะไม่มีคำถามการวิจัยแต่วัตถุประสงค์ต้องมีแน่ ทีนี้เมื่อมีคำถามการวิจัยทำให้ประเด็นเนี่ยมันชัด แต่เมื่อตั้งคำถามแล้วต้องตอบไหมหรือตั้งทิ้งไว้เฉย
ต้องตอบด้วยเพราะว่ามีคำถาม
ตอบใช่ไหม ตอบที่ไหนอะ
ตอบในการ
เราตอบที่ไหนเราตอบได้ยังเนี่ย
ตอบ
ตอบตรงไหน
ตอบในผลการวิจัยอะ
นั่นแหละมันตรงไหนเรา อันนี้สอบเลยสอบ ตอบตรงไหน ไม่รู้อ่ะ คำถามการวิจัยตั้งไว้เพื่อตอบไหม ก็ในบทที่4หนูวิเคราะห์ข้อมูลแล้วหนูไม่ตอบคำถามการวิจัยเหรอ
ตอบตอบไปแล้วด้วย
มันต้องรู้นะนี่มันจะเป็นด็อกเตอร์เลยเนี่ย
แล้วก็ตอบใน
วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบคำถามการวิจัย ถ้าไม่มีวัตถุประสงค์วิเคราะห์ข้อมูลก็เพื่อตอบวัตถุประสงค์ของการวิจัย แต่ถ้ามีคำถามการวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตอบคำถามการวิจัยคำถามการวิจัยตั้งไว้ก็ต้องตอบ ไม่ตั้งไว้ลอยๆไม่ได้อะ การตอบคำถามการวิจัยก็คือการตอบวัตถุประสงค์การวิจัยโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อตั้งคำถามมาแล้วต้องตอบทุกข้อในบทที่4เราตอบหมดหรือยัง
ตอบหมดแล้วค่ะ
ฮะ
ตอบหมดแล้วค่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวดูกันนะ
ใช่
แต่ทีนี้
ตอน present เมื่อกี้ก็ตอบ
มันก็ต้องดูในบทคัดย่อได้ด้วยนะ
ค่ะ
ข้อที่1อ่ะตอบยังเนี่ย ตกลงหนูได้ตัวบ่งชี้กี่ตัว อย่าลืมนะเราเนี่ยทำเรื่องตัวบ่งชี้ต้องชัดเจนอย่าทำมือเบลอๆนะมึนๆนะ
ตัวบ่งชี้ทั้งหมด
ตัวบ่งชี้คุณสมบัติของครูดนตรี เราได้ตัวบ่งชี้กี่ตัว
สี่ตัวบ่งชี้
จริงเหรอ แต่ว่าในนี้นะในบทคัดย่อหนูเขียนว่าสามารถนำมาสร้างตัวบ่งชี้ได้ทั้งหมด55ตัวบ่งชี้หมายความว่าไง เมื่อกี้ตอบ 4แต่ว่าเขียน55เอาชัดๆนะเพราะว่าถ้าผู้วิจัยไม่ชัดเนี่ยอย่าไปหวังให้ชาวบ้านอ่านแล้วมารู้เรื่องกับเราด้วยนะ
อันนี้คือการ
เราต้องรู้เรื่องก่อนอันดับแรกหนูตอบว่า4ตัวบ่งชี้แต่ว่าที่หนูเขียนไว้ในหน้านี้ในข้อที่1 ผลการวิจัยบอกว่า55ตัวบ่งชี้มันคืออะไร
55 ก็ที่รีวิวเอกสารมา
ฮะ
ทั้งหมดมี55ตัวบ่งชี้
เอาเนี่ย ไอ้นี่มันต้องตอบเลยนะเนี่ย ปลายทางของมันแล้วนะมันต้องได้กี่ตัวบ่งชี้เอานี้
สี่
ในงานวิจัยเนี้ย ของเราเนี่ยสรุปแล้วสุดท้ายแล้วเราได้กี่ตัวบ่งชี้
สี่ตัวบ่งชี้ใหญ่ สี่ตัวบ่งชี้อะค่ะ
4จริงเหรอ
สี่
เดี๋ยว กลับไปดูโมเดลสมมติฐาน ความจริงงานเรามันจบตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะ งานเราอะ เปิดดูโมเดลสมมติฐานหน้า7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  <coughs> คุณสมบัติครูดนตรีอันนี้สี่เหลี่ยมสัญลักษณ์นี้มาจากไหนเนี่ย เขาทำสี่เหลี่ยมด้วยตัวนี้ ใช่เหรอ แล้วก็มาดูนะหน้า7นะหนูต้องจับตัวนี้เป็นหลักเลยนะไอ้พวกพัฒนาโมเดลสมการโมเดลโครงสร้างของตัวบ่งชี้นี่นะโมเดลโครงสร้างนะ ของตัวบ่งชี้นะไม่ใช่โมเดลสมการนะโมเดลโครงสร้างตัวบ่งชี้เนี่ยดูนี้คุณสมบัติครูดนตรีเนี่ย ไอ้สี่ตัวเนี่ย ไอ้ที่อยู่ในรูปของวงรีหน้า7แต่ความรู้ทางดนตรีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจวิธีการสอนคุณธรรมอันนี้คืออะไร เรียกว่าอะไร
องค์ประกอบหลัก
องค์ประกอบหลัก ถ้ามีหลักก็ต้องมีย่อยดิ
ก็ย่อยก็คือที่มีย่อยออกมา
ฮะ อันไหนย่อย
ที่มี ก็การปฏิบัติ ดนตรีด้วยความเข้าใจและคล่องแคล่ว ทักษะ
ถ้าสี่ตัวนี้เป็นองค์ประกอบหลักหนูบอกว่า องค์ประกอบย่อยมีกี่ตัว
มีทั้งหมด 3 11
11แล้วตัวบ่งชี้อยู่ตรงไหน
อันนี้ก็คือตัวบ่งชี้
เพราะว่าอันนี้ข้างล่างหนูบอกว่าโมเดลความสัมพันธ์โครงสร้างตัวบ่งชี้นะ
ค่ะ
คุณสมบัติของครูในระดับมัธยมศึกษา นี่เราพูดถึงองค์ประกอบหลัก ที่หนูว่าเนาะใช่ไหม
ค่ะ
และก็องค์ประกอบย่อยและตัวบ่งชี้อ่ะไม่มีเหรอ ตกลงเป็นโมเดลขององค์ประกอบหรือโมเดลของตัวบ่งชี้องค์ประกอบหลักคืออะไรองค์ประกอบย่อยคืออะไรตัวบ่งชี้คืออะไรเยอะนะงานเราเนี่ย ถ้าไม่งั้นคนไปอ่านแล้วมั่วไปหมดเลยเนี่ย
งั้นก็พูดองค์ประกอบดีกว่า
ถูกปะล่ะเราต้องเคลียร์ก่อนนะตรงนี้นะ จริงเหรอตกลง ไม่มีตัวบ่งชี้เหรอ
ก็องค์ประกอบมันก็คือตัวบ่งชี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วตัวที่นี่เล่นนิยามศัพท์ไว้เปล่านิยามไว้เปล่าล่ะ ในนิยามไม่มีนะ
นิยามเรื่อง
มันเป็นคนละตัวกันเลยนะที่พูดอยู่นี่ตอนนี้
นิยามไว้เรื่องตัวบ่งชี้
จริงๆแล้วเนี่ยของเราใน11ตัวนี้มันเป็นตัวบ่งชี้4องค์ประกอบ ของเราอะ ทีนี้งานของเราเนี่ยนะ
เขียน
มันก็มี4องค์ประกอบแล้วก็ ประกอบด้วย11ตัวบ่งชี้นี่คืองานของเรา indicator ในรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ มันมีแค่นั้น ถ้าหนูจับโมเดลนี้ชัดๆนะแล้วหนูจะไม่หลง แล้วจะไม่ไปเขียนใน ผล ในบทคัดย่อเป็น11ตัวบ่งชี้ให้เสียเวลาอีกไอ้นั่นมันเป็นพฤติกรรมหรือเปล่า ไม่รู้อะไรเราเขียนมามั่วหมดเลยนะ มันก็จะขัดแย้งกันเองหมดเลย คือไปเขียนวันนี้อ่านแล้วมันงงอะแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าผู้วิจัยก็ยังไม่ชัดเจนอย่าไปหวังให้ชาวบ้านเอางานวิจัยไปใช้ประโยชน์เลย ไม่รู้อะไรเป็นองค์ประกอบไม่รู้อะไรเป็นองค์ประกอบย่อยเขียนทั่วไปหมดไม่รู้อะไรเป็นตัวบ่งชี้ แล้วก็ไม่รู้ได้อะไร อย่างนี้เป็นต้น เนาะไปเคลียร์ให้ชัดเจนเลยเนี่ย ตกลงว่า เราทดสอบโมเดลด้วยใช่ไหมตกลงมันฟิตหรือไม่ฟิต
ฟิตค่ะ
แล้วเขียนได้ยังว่าดัชนีว่าที่บอกว่าโมเดลมันฟิตอ่ะ good rate of fit เนี่ยต้องเขียนบอกด้วยเนี่ยคือตอบให้มันตรง ของเราอะ จริงเรื่องของเราเนี่ยเรื่องพัฒนาตัวบ่งชี้ได้มีกี่ตัวมีกี่องค์ประกอบมีกี่ตัว นะวัตถุประสงค์ข้อที่2บอกว่าโมเดลมันฟิตหรือไม่ฟิตฟิตแล้วมันมีดัชนีอะไรบ้างบอกว่ามันฟิตมันฟิตแล้วมันก็แสดงว่ามันไปใช้ได้ เนี่ยแล้วก็มีค่าน้ำหนักขององค์ประกอบของแต่ละตัวบ่งชี้ที่เขาทำกันเรื่องนี้เนาะ ไอ้วัตถุประสงค์ข้อที่3เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยทำกันนะแบบนี้ไอ้ประเมินและรับรองเนี่ยไอ้เรื่องตัวบ่งชี้เนื่องจากว่ามัน confirm แล้ว ของเราเนี่ยทำเชิงสำรวจด้วยทำเชิงยืนยันด้วยใช่ไหมแล้วกำหนดมาจากแนวคิดทฤษฎีด้วยใช่ไหม มันก็ต้องจบตรงนั้น ถูกปะ ไอ้ประเมินและรับรองเนี่ยเขานิยมใช้กับรูปแบบ ซึ่งมันมีแนวคิดทฤษฎีในการประเมินรูปแบบอยู่ แล้วเราก็นำมาประยุกต์ใช้ได้ในทางบริหารการศึกษา แต่ว่าไอ้ตัวบ่งชี้ไม่ใช่ ตัวบ่งชี้ที่เขานิยมทำของเราถ้าหนูทำนะงานนี้ดีกว่านี้นะ หมายความว่าพอได้ค่าตัวองค์ประกอบและตัวบ่งชี้ที่สูงๆอ่ะ หนูไปทำวิจัยเชิงคุณภาพ หาข้อมูลเชิงสังคมศาสตร์คือตอนงานของ